เฮ้ยเบื่อแล้วว่ะ เบื่อที่จะทำ YouTube แล้วเรามาเปลี่ยนอาชีพใหม่กันดีกว่าทุกคนเรามาเป็นนายกกันไหม <laughs> ลองมาสร้างเมืองไหมมันอาจจะมีอะไรดีขึ้น สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราไปอยู่กันในเกม Cities Skylines นะครับผมเกมนี้เป็นเกมสร้างเมืองที่โคตรจะสนุกเลยแล้วก็เพลิดเพลินมากผมบอกให้วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นลงช่องนะไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับคือเกมนี้มันมีรายละเอียดแบบยิบย่อยเยอะมากนะทุกคนบอกเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนเกมนี้และนี่ก็คือเมืองของผมนะครับประเทศผมเองเดี๋ยวผมจะมาเป็นนายกนะแล้วก็จะทำให้ประชาชนนั้นมีความสงบสุขร่มเย็นเมืองของผมนี้ชื่อว่า Sunflower นะที่ตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าจะให้เมืองผมนั้น เบ่งบานเหมือนดอกทานตะวันนะครับแต่ skill ในการเป็นนายกของผมนั้นก็อาจจะพาเมืองนี้ไปสู่ความล่มจมได้ <laughs> เรามาเริ่มสร้างเมือง Sunflower นี้กันนะฮะอย่างแรกเลยเราจะต้องทำการทำถนนก่อนเพื่อเชื่อมเข้าไปในเมือง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน พอถึงถนนใหญ่ปุ๊บ เราจะต้องทำแยกไป ให้มันเป็นเหมือนว่า ซอยอะไรประมาณนั้น นะครับผมจะทำการมาทางนี้แล้วกันนะ นี่คือซอยเลขไม่เอาใหญ่มากทุกคนครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับเอาแบบพอดีพอดีก่อน โอเคประมาณนี้เลยนะ เราต้องแบ่งครึ่งไว้ด้วย ประมาณนี้เลยฮะ ต้องแบ่งครึ่งกลางนะไหมเอาไหม ให้มันเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ โอเค โอ้โหผังเมืองสุดยอด แค่เริ่มต้นนี่ก็สวยสุดๆผมบอกได้เลยว่าเมืองนี้ไม่ล่มจมแน่นอนมันจะเบ่งบานเหมือนดอกทานตะวัน และนี่คือซอยหมู่บ้านแรกนะครับผมที่ผมใช้พื้นดินแบบนี้เพราะว่ามันถูกดีถ้าเกิดว่าเราใช้พื้นแบบนี้คือมันจะเสียงบประมาณเยอะนะฮะคือเริ่มแรกเราต้องทำแบบว่าไม่สวยก่อนและหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องมีในเมืองนี้ก็จะต้องเป็นไฟฟ้าและก็น้ำนะครับผมที่สำคัญที่สุด มาเริ่มเลยคือมันจะมีแหล่งน้ำตรงนี้อยู่นะ แต่ว่ามันไกลไป ผมจะใช้เป็นแท้งน้ำก่อนแล้วกันแต่แท้งน้ำมันมีความเสียงดังนะก็เดี๋ยวลากไปไว้ออกตรงเมืองหน่อย ประมาณตรงนี้ โอเคคนที่อยู่ในเมืองจะได้ไม่มีความเสียงดังและหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะมาทำการหาเมืองกันนะครับแล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย หลอดสีเขียวๆตรงนี้มันหมายถึงว่าเรานั้นต้องการคนในเมืองนะครับ แล้วเราก็ต้องมาทำการนี่เลยนะ ทำสีเขียวใส่แบบนี้ เพื่อให้คนในเมืองรู้ว่าจุดนี้สามารถที่จะสร้างบ้านได้นะครับ และเดี๋ยวคนก็จะมาสร้างบ้านเองนะ แล้วก็ไฟฟ้าด้วยที่เราต้องการ เดี๋ยวไฟฟ้าเราจะทำเป็นด้านนี้แล้วกันนะ ฝั่งตรงข้ามกับเมืองไปเลยเพราะไฟฟ้านี่มันจะเป็นโซนแบบยังไงอะควันพิษมลพิษเยอะ เราก็จะต้องลากยาวๆหน่อย แล้วก็อาจจะทำเป็นโซนโรงงานแถวนี้แล้วกันนะ อย่าเอาไปใกล้โซนผู้คนเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจจะทำให้ผู้คนนั้นสุขภาพไม่ดีแล้วก็ ตายได้นะครับพูดธรรมดาเถอะนะเดี๋ยวคนจะรำคาญ นี่ครับนี่คือโซนโรงงานคือฝั่งนี้เลย นะครับผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนั้นแหละคือการแบบว่าจัดระเบียบอะไรผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเรามาเริ่มเปิดเกมให้เดินกันเลยดีกว่าทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอทำการโยงท่อก่อน ก่อนที่คนจะมาเราจะต้องมี น้ำมีไฟฟ้าพร้อมให้คนได้ใช้ ปึ๊บลากยาวมาครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ลากมาตรงนี้ ปึ๊บโอเคครับเอามาบรรจบกัน เอ๊ะมันเลยนิดนึง ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เมืองเรามีน้ำใช้แล้ว พอท่อน้ำได้เชื่อมกันหมดแล้วทุกคน แล้วเราจะต้องทำที่ปล่อยน้ำเสียด้วยนะครับ ปล่อยน้ำเสียก็ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ต่อท่อจากน้ำเสียเข้าไปเชื่อมตรงนี้เลย แบมเรียบร้อยแค่นี้น้ำก็เสร็จแล้วต่อไปคือไฟฟ้า ไฟฟ้าเราจะใช้เป็นกังหันลมคงไม่ได้เพราะว่า กังหันลมนั้นมันจะต้องใช้ลมที่แรง นะครับเราจะใช้เป็นนี่เลย เครื่องไฟฟ้าไปเลยโรงงานไฟฟ้าคือพอเราใช้โรงงานเนี่ยข้อดีก็คือมันจะมีไฟฟ้าผลิตนะแต่ข้อเสียของมันก็คือนั่นแหละมลพิษเสียงนู่นนี่นั่นก็ว่าไป เริ่มเลยวางไฟฟ้าไปนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมเสาเลยนะ เชื่อมมาที่ เดี๋ยวมันขวางถนนเลยไม่เป็นไรเราใช้สเต็ปประเทศไทยเสาไฟอยู่ตรงไหนก็ได้วางไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการแบบว่าที่คนย้ายมาแล้วกันนะตรงจุดนี้ที่เราได้ตั้งไว้นะครับจะมีคนมาอยู่นะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ก่อนมันเป็นภาษาอังกฤษนะแต่เดี๋ยวนี้คือภาษาไทยแล้วอันนี้คือเป็นงบประมาณค่าบำรุงรักษาต่างๆนะครับเราจะทำการลดก่อนเพราะในตอนแรกเนี่ยจะยังไม่ต้องแบบเอาเยอะมากครับ 70% พอสำหรับงบประมาณของไฟฟ้าแล้วก็ 70% ของน้ำด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเยอะมันจะเปลืองตังค์เกินไปนะฮะนี่มีผู้คนเริ่มสร้างเมืองแล้ว โอ้โห ย้ายกันมาเร็วเหลือเกินผู้คนได้แบบว่าตื่นเต้นกับการที่ผมมาบริหารเมืองนี้ แน่นอนว่าผมจะทำให้เมืองนี้ <laughs> มีความสงบสุขนะครับผมจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะสัก10 ปีแล้วกัน <laughs> นานไหมคนต้องการไฟฟ้าแล้วฮะเราจะต้องทำการเชื่อมไฟฟ้ามาที่ จุดนี้เลยโอเคเป็นการเชื่อมแบบ โลโถ้ยนะครับเพราะผมมี skill ในการเป็นนายกแค่นี้นะนี่เห็นไหมมันเริ่มมีหลอดสีฟ้าขึ้นมาแล้วหลอดสีฟ้าก็คือจะเป็นหลอดของร้านค้าต่างๆนานานะครับเราจะต้องทำการเอาร้านค้าลงด้วยคนจะได้มีร้านซื้อนะโอเคไว้นี้หนึ่งที่นะครับร้านค้าแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้เยอะเกินไปมันจะแบบ เยอะเกิน เดี๋ยวผมจะทำร้านค้าแบบเป็นย่อมๆแล้วกันนะ ตาม step ร้านค้าสลับกับบ้านเมืองแล้วกัน เบิร์บโอเคประมาณนี้นะ สวย โอเคเว้ยแต่บ้านเมืองนี่สวยมากทุกคนเกมนี้ผมบอกเลยว่ารายละเอียดสมจริงตรงที่ว่าตรงไหนรู้ป่ะ คือเราจะสามารถแบบตั้งชื่อบ้านนี้ได้เลยอะดูดิเห็นไหม เราตั้งได้เลยว่าบ้านนี้จะให้ชื่อบ้านอะไรมีผู้อาศัยกี่คน แล้วเราก็สามารถตั้งชื่อคนในเมืองได้คิดดูดิมันสมจริงแค่ไหนมันรายละเอียดมันเยอะแค่ไหนแล้วมันสามารถแบ่งเขตเมืองได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการตั้งชื่อเขตเมืองเป็นชื่อคนที่ปลูกต้นไม้ในช่องผมแล้วกันนะใครที่ปลูกต้นไม้ในช่องผมก็รายงานตัวได้เลยคุยดูมุมนี้แล้วแบบว่า sunflower เรา จะดูดีแน่นอนตอนนี้ยังเป็นเมืองแบบชนบทอยู่ถนนก็ยังเป็นถนนดินที่แบบว่ารถวิ่งผ่านแล้วฝุ่นเต็มอ่ะเริ่มมีความต้องการโรงงานแล้วนะผมสีเหลืองนี่จะเป็นโซนโรงงานนะฮะ เราก็ตั้งไปเลยตรงนี้2อันก่อน ยังไม่อยากตั้งเยอะเกิน นะครับ ผู้คนในเมืองตอนนี้อาศัยอยู่ในเมืองเรา150คนแล้วและภารกิจที่เราจะต้องทำให้ถึงก็คือ500คนจะทำการปลดล็อกเวลต่อไปนะครับ บอกได้เลยว่าทุกคนนั้นจะต้องชอบเกมนี้แน่นอนเพราะผมก็ชอบนะครับเล่นนานไม่นานอยู่ที่คนดูเลยนะคือถ้าคลิปนี้มันมีคนดูเยอะเนี่ยผมก็จะเล่นนานๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆเลยจนกว่าทุกคนจะเบื่อแต่เมืองเราตอนนี้ยังขาดทุนอยู่นะ400นะครับผม ช่วงแรกก็แบบนี้แหละมันจะขาดทุนอยู่ โรงงานเริ่มก่อสร้างขึ้นมาแล้ว โหดูดิมามลพิษแบบอย่างเยอะ เราดูตรงนี้ได้ครับผู้คนมีความสุขหรือเปล่า 36% มีความสุขในชุมชนนะครับโซนการค้ามี 85% โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเบบี แต่ตอนนี้คือยังไม่ค่อยเห็นรถวิ่งตามเมืองเท่าไหร่นะเอ้ยมีรถมาแล้วคันหนึ่ง นี่เราสามารถตั้งชื่อรถได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือรถ 4 wheel โอ้โหเจ้าของคือไทเลอร์คือรายละเอียดมันแบบสุดยอดไปเลยเดี๋ยวทำไมเขาบอกน้ำเสียอ๋อ โอ้ my god ผมลืมได้ไง ลืมโยงไฟฟ้ามาที่เครื่องนี้ โอเค ไม่งั้นเครื่องนี้มันจะไม่ทำงานตอนนี้น่าจะทำงานได้แล้วนะ ได้ไหมได้ไหมโอเคได้แล้วออกมาในน้ำเสีย เรียบร้อยครับ น้ำเสียก็ออกสู่แม่น้ำเรียบร้อย อนาคตเราค่อยดูดน้ำเอาแต่ตอนนี้เราใช้น้ำในแท้งไปก่อน นะครับเพื่อความประหยัดสิ่งที่เขาต้องการอีกต่อไปก็ต้องเป็นคนนะครับเราจะเพิ่มปริมาณคนด้วยการเพิ่มตรงนี้ไป เพิ่มตรงนี้ไป เพิ่มตรงนี้ไป มืดแล้วทุกคนบรรยากาศตอนมืดนี่คือก็สวยมาก บ้านเมืองเปิดไฟกัน นะครับมีรถจอดตามถนน คือแบบผมบอกเลยว่ารายละเอียดสุดยอดนะครับผมชอบเกมนี้สุดๆเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะลดราคาก็เลยซื้อมาแต่การเล่นผมก็ฝึกเล่นมาหลายเมืองแล้วคือผมลองเล่นหลายๆเมืองแล้วผมก็ล่มจมหลายเมือง เอาง่ายๆคือผมเนี่ยก็ประสบการณ์เป็นนายกนี่บอกได้เลยว่า2 ปีเลยครับไม่ใช่ครับ2 ชั่วโมงนะครับแต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามสุดฝีมือทำให้ผู้คนในเมืองนี้มีความสุขให้ได้นะครับผมจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังเพื่อให้ทุกคนมีความสุขถ้าใครบ่นนะใครไม่รักประเทศนะผมเตะออกเลยนะเตะออกเซิร์ฟเลย <laughs> ผมต้องการทุบบ้านเลยนะนี่ผมมีนะอาวุธทุบบ้านนี่ จะไม่ได้อยู่เลยนะเมืองนี่อย่าบ่นอย่าบ่นเยอะเข้าใจไหม ค่อยๆไปค่อยๆไปคุณไม่รักประเทศชาติหรือไงเราจะขยายไปเรื่อยๆตอนนี้คือมันยังแบบว่าสร้างได้เฉพาะตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็ค่อยแบบขยายไปเนาะ มีภัยพิบัติด้วยนะแต่ขออย่าให้เกิดกับเมืองนี้เลย <laughs> เพราะถ้ามันเกิดภัยพิบัติทีนะฮะความสูญเสียนี่มันก็จะเยอะนะเสียพื้นที่เสียบ้านที่สร้างไปเสียนู่นเสียนี่การก่อสร้างก็จะเสียเงิน ขออย่ามีภัยพิบัติในเมืองนี้เลย นะครับขอแบบราบรื่นแต่ผมว่ามันต้องมีแหละสักครั้งหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างสัญญาณเตือนนะฮะแล้วก็สร้างที่หลุมหลบภัยออกมา เพื่อให้คนนั้นได้หลบภัยคือถ้าผมแบ่งเขตมันก็จะทำแบบว่าตั้งเป็นเขตเขตเขตได้นะฮะและชื่อเขตเนี่ยผมก็จะเอาชื่อคนที่สมัครปลูกต้นไม้มาแล้วกันนะใครที่ปลูกต้นไม้ในช่องนี้ก็มารายงานตัวได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ปลูกก็อย่าลืมนะครับปลูกได้เลยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำ35 บาทนะครับคุณก็จะมีสัญลักษณ์ต้นไม้เท่ๆอยู่ด้านหลังคุณนะยิ่งอยู่นานต้นไม้คุณก็จะยิ่งโตเป็นดอกกุหลาบที่สวยงาม นะครับงงไหมล่ะต้นไม้โตเป็นดอกกุหลาบเราจะพยายามกระจายร้านค้าไปแต่ละที่นะฮะเพื่อทำการแบบว่าให้มันแบบทั่วถึงไงในแต่ละที่นะครับที่ผมทำโรงงานฝั่งนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มันจะไม่ใกล้เมืองและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นทางที่เชื่อมกับถนนใหญ่นี่เลยครับบางทีโรงงานเนี่ยมันจะต้องการวัตถุดิบต้องการขนส่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยการที่เราตั้งไว้ตรงนี้คือนั่นแหละมันก็จะง่ายต่อการขนส่งของรถบรรทุก เฮ้ยแต่อย่างหนึ่งผมลืมไป ถนนมันมาทางนี้นี่หว่าผมต้องทำการเชื่อมถนนด้วย งั้นผมจะทำเป็นเชื่อมตรงนี้แล้วกัน โอเค รถที่เข้ามาในเมืองมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมปึ๊บ ก็สามารถที่จะเลี้ยวไปฝั่งนี้ได้ เลี้ยวมาแล้วก็เข้าตรงนี้ โอเค แต่ว่ามันอาจจะติดในอนาคตนะโซนนี้น่าจะเกิดรถติดได้ ทำไงดีวะ <laughs> ด้วยสมอง 84,000 เซลล์ของผมนั้น <laughs> ผมขอคิดก่อนแล้วกันเฮ้ยเมืองเราหายขาดทุนแล้วตอนนี้มี161ต่อสัปดาห์ได้กำไรของหมู่บ้านมานะครับเนี่ยนี่คือคนปั่นจักรยานเว้ย เห็นป่ะ เนี่ยจักรยานเขาปั่นจักรยานไปไหนอะ ไปที่โรงงานนะฮะเราสามารถตั้งชื่อเขาได้อะไรได้ นี่ ตามเข้าไป ผมชอบจริงๆเลยรายละเอียดเกมนี้ ปั่นในยามค่ำคืนนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมคำนวณผิดนิดนึง คือผมต้องขยายเมืองว่ะ แล้วผมจะรีบสร้างไอ้นี่ไปไหนวะเนี่ย โอเคต้องเสียสละโดยการทุบบ้านไปนะฮะ ไม่นะโอเคทุบตอนนี้ยังดีกว่าทุบตอนหน้า ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยอันนี้กำลังสร้างเลยโดนทุบซะแล้ว ขอโทษด้วยขอโทษด้วยผมลืมไปว่ามันต้องทำทางต่อนี่หว่า นะเหมือนขยายแผนที่นิดนึง บ้านคน บ้านคนบ้านคน แล้วก็บ้านคนไปเยอะๆเลยเฮ้ยดูดีเนี่ยมีคนมานั่งตรงบ้านนี้ด้วยแบบรายละเอียดสุดยอดเลยเห็นไหม มันทำให้เรารู้สึกว่าการสร้างเมืองในครั้งนี้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นทุกคนก็ใช้ชีวิตตอนเช้าอย่างสบายใจณเมืองชนบทแห่งนี้ นะครับแต่ในอนาคตเมืองแห่งนี้จะเป็นมหาอำนาจนะมีร้านแพนเค้กด้วย ผมอยากแบบว่าย่อส่วนแล้วก็ลงไปอยู่ในนั้นว่ะหรือไม่ก็เข้าไปอยู่ในเกมมันเนาะทุกคนเนาะ อนาคตนะอยากจะมีเกมแบบว่าสามารถเดินเข้าไปในเกมได้อ๋อต้องการน้ำเพิ่มไหมโอเคน้ำไม่ถึง งั้นเราก็ทำการเชื่อมน้ำ ประมาณนี้โอเคครับ โอ้นี่ไงขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้คุณอยู่ในเวล Little Hamlet ใช่ไหมเราจะสามารถสร้างลานทิ้งขยะได้แล้วก็โรงเรียนประถมแล้วก็คลินิกชุมชนได้แล้ว มีจัดการภาษีเพิ่มเข้ามานะครับนี่เลยของชอบผมเลยภาษีประชาชนเนี่ยผมชอบมาก <laughs> การเพิ่มภาษีก็วิธีเพิ่มรายได้ให้เราก็คือเพิ่มภาษีครับ ผมจะเพิ่มโรงงาน 12% นะภาษีส่วนของร้านค้าเนี่ยครับผมจะเพิ่มเป็น 10% ส่วนผู้คนธรรมดานี่ 9% ไปเหมือนเดิมครับเขาต้องการโรงงานเพิ่มได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้โซนโรงงานก็จะแบบว่า มีควันเยอะนิดนึงเนี่ยว่ารถบรรทุกทุกคนนี่คือรถบรรทุกที่เขามาส่งของให้กับโรงงานนะครับคือถ้าเราเอามาไว้โซนเมืองเนี่ยคือมันจะรถติดเกินไปนะ ผมเคยลองเล่นแล้วคือรถติดมากเลย ในบ้านนี่คือรถบรรทุกเขาก็จะวิ่งมาโซนโรงงานอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะได้เป็นแบบว่าโซนรถบรรทุกวิ่งอย่างเดียวไงตรงเนี้ย แล้วก็มีนี่ด้วยคลินิกชุมชนนะครับเพิ่มเข้ามาราคาเท่าไหร่ 10,000 10,000 อย่างนั้นเหรอ ยังมีตังอยู่ 30,000 ครับต้องทำด้วยโอเคทำตรงนี้แล้วกันนะ แป้ม แล้วก็ต้องทำเป็นสถานที่ศึกษาด้วยเอ้ยทำลานทิ้งขยะก่อนนะครับเดี๋ยวขยะผู้คนเต็มนะครับ ลานทิ้งขยะก็ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บเหม็นนิดนึงนะ <laughs> โซนนี้อาจจะเหม็นนิดนึงเอาเป็นว่าเวลามาทำงานก็ใส่แมสอุดจมูกไว้นะครับสถานีบำบัดน้ำเสียนะครับผมจะยังไม่ใช้แล้วกัน เราต้องพยายามประหยัดเงินไว้ก่อนในช่วงนี้มันจะมีกู้ได้แต่ว่าผมไม่อยากกู้ครับเพราะว่าถ้าผมกู้เยอะไปมันจะเป็นหนี้ครับเดี๋ยวผมทำถนนเพิ่มเข้ามา ยาวมาตรงนี้สักนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บ ตรงนี้สร้างได้ไหมเนี่ยโอ้โหต้องลบบ้านนึงอ่ะ โอเคไม่เป็นไรผมไม่สนใจนะประชาชนก็แค่คนเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> นี่ใส่เสีย มีสถานีพยาบาลแล้วก็ต้องมีโรงเรียนด้วย โรงเรียนเอาข้างโรงพยาบาลเลยไหมนี่มันอาจจะวุ่นวายไปเนาะเพราะแบบเด็กนักเรียนเรียนอย่างเงี้ยก็ได้ยินเสียงรถพยาบาลตลอดก็คงไม่ได้ปะงั้นเราไว้อีกฝั่งหนึ่งเลยตรงข้ามนี้เลยครับตรงนี้ก็ไว้ไม่ได้เว้ย งั้นไว้ตรงนี้ก็ได้ไม่ได้เพราะอนาคตถนนต้องวิ่ง ทางนี้ก็ได้ครับ โอเค ตั้งโรงเรียนไว้เป็นโรงเรียนระดับประถมนะฮะอันนี้คือความเสียงดังนะโซนนี้จะเป็นโซนที่เสียงดังมาก อันนี้คือดังนิดหน่อยการเรียนนะฮะยังมีคนไม่ได้เรียนนะครับผม 100% เลยนะครับตอนนี้เพราะโรงเรียนเราเพิ่งสร้าง แต่เดี๋ยวก็จะมีเริ่มเรียนขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราได้สร้างโรงเรียนขึ้นไปแล้ว เยี่ยมเลยมีประชากร630คนในเมืองนี้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากทางเข้าเมืองนี้จะมีทางเข้าเดียวนะแต่ในอนาคตอาจจะแบบว่าทำแยกเข้ามาอีกแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแยกตรงถนนเยอะเกินเนี่ยมันจะทำให้รถติดมากขึ้นนะครับเพราะว่าแยกมันเยอะฉะนั้นเราจะทำไฟแดงตรงนี้ไว้ เพื่อความเป็นระเบียบ เรียบร้อยทำไฟจราจรไว้แล้วกันเฉพาะตรงนี้นะ ส่วนด้านในเมืองนี้ไม่ต้องครับ เว้นไว้ให้ถนนได้วิ่งบ้างนะครับเผื่อเราขยายไงจะได้ไม่ต้องมาไล่เขาทิ้งอีกโว้วผังเมืองนี่สุดยอดไปเลยนะครับมองไกลๆนี่คือเป็นระเบียบเรียบร้อยมากไหนดูซิว่าการใช้น้ำเท่าไหร่ ปริมาณการใช้ไฟฟ้านะครับผม16นะครับ ส่วนการผลิตเนี่ย19ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ใกล้แล้วนะเดี๋ยวขอเพิ่มแล้วกัน เพิ่มค่าบำรุงรักษาเป็น80น้ำผลิตได้ 29,000 ใช้ 22,000 โอเคนะครับอันนี้ยังพอได้อยู่ ยังไม่ต้องเพิ่มปริมาณงบประมาณการจัดการดูอันนี้เป็นคนงานใช่ไหมเนี่ยที่ใส่ชุดสีๆเนี่ยครับ เขาก็เดินทำงานกันนะฮะส่วนมากจะไม่ค่อยนั่งรถเท่าไหร่ เพราะว่าเอารถมาน่าจะแบบว่าทำให้รถนั้นสุขภาพไม่ดี มีรถขายไส้กรอกด้วยมาขายไส้กรอกให้กับคนงานที่อยู่ในนี้เรามาเพิ่มปริมาณคนกันดีกว่าแสดงว่าเราต้องทำถนนเพิ่มมาอีกดิงั้นเราจะทำเพิ่มมาทางนี้แล้วกันน่าจะได้นะ โอเคแล้วก็ลากยาวมาฝั่งนี้ครับ โอเค ลากมาตรงนี้เลยเชื่อมกับตรงนี้ครับประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้องการร้านค้าด้วยร้านค้าเราจะทำประมาณ โซนนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยโซนโรงงานก็ต้องเพิ่มด้วย เราจะเพิ่มโซนโรงงานไว้ฝั่งนี้แล้วกันครับนิดนึง สามารถปลูกต้นไม้ได้นะในอนาคตจะมีการแบ่งเขตแล้วก็จะเอาชื่อคนที่ปลูกต้นไม้มาตั้งชื่อเมืองนั้นนะครับ แต่ผมสงสารโซนโรงงานมากเลยครับคือมันแบบว่าฝุ่นอะไรมันเยอะมากเลยและมีขยะอันเหม็นเน่าอีกโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นโซนที่เสียสุขภาพมากมายนะครับเราไม่ควรเอาบ้านเมืองเข้าใกล้อย่างยิ่งตอนนี้ไฟฟ้าเริ่มใช้ไม่พอแล้ว ฉะนั้นก็ เพิ่มไอ้นี่ไปสัก95แล้วกัน ว้าว ผ่านมาอีกเวลหนึ่งแล้ว เราสามารถที่จะแบ่งโซนได้แล้วนี่คือแบ่งเขตสามารถตั้งนโยบายเมืองได้การกู้ระดับ2แบ่งเขตพิเศษนโยบายการบริหารอะไรก็ว่าไปบริการฉุกเฉินตำรวจนะครับ สิ่งปลูกสร้างพิเศษพื้นที่ทำอุตสาหกรรมป่านะครับพื้นที่ทำการเกษตรนโยบายประหยัดน้ำประหยัดไฟอะไรก็ว่าไปแล้วทำสถานีตำรวจได้ สถานีดับเพลิงได้นะครับ โอเคทำได้เยอะแล้ว ผมว่าสิ่งสำคัญนะณตอนนี้เลยคือตำรวจกับดับเพลิงทุกคนเท่าที่ผมสังเกตมาครับคือต้องมีตำรวจกับดับเพลิงอ่ะ โอเค โอเคแล้วก็ตำรวจต้องแยกกันอยู่หน่อย ตำรวจก็ไม่อยากเอาไว้โซนโรงเรียนครับมันวุ่นวายครับ ถ้าไว้โซนนี้แล้วตัดถนนมาตรงนี้ล่ะ ก็ดีนะโอเค ขอโทษอีกรอบนึง นะครับ โอเคผมตัดถนนมาฝั่งนี้แล้วจะได้เชื่อมกับตรงนี้ได้ง่ายๆนโยบายเราสามารถตั้งได้นะผมประหยัดน้ำประหยัดไฟอะไรต่างๆเนี่ยแต่ข้อเสียมันคือมันจะเสียเงินเพิ่มในการบำรุงรักษานะฮะ ผมว่าช่วงแรกอย่าเพิ่งทำเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราทำเนี่ยคือมันจะเสียเงินเยอะเราจะขาดทุนในการบริหารเมืองครับ จริงอย่าทำเลยน้ำตอนนี้ไม่พอแล้วฉะนั้นเราจะต้องเพิ่ม การดูแลน้ำ90เลยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อแทงน้ำเพิ่มครับ มันจะทำให้น้ำผลิตเยอะขึ้น นี่คือรถตำรวจนะฮะมาที่บ้านหลังนี้น่าจะเกิดเหตุแบบว่าโจรบุกบ้าน จับโจรไปเลย เปอร์เซ็นต์โจรนี่คือมีนักโทษคุมขังเนี่ยอยู่1คนนะครับถูกคุมขัง รับได้20คน เพราะว่ายังมีสถานีตำรวจเดียวนะครับมันอาจจะยังรับนักโทษได้ไม่เยอะแต่ช่วงแรกก็คือนักโทษยังไม่เยอะนะบอกเลย เราจะทำโซนร้านค้าด้วยตรงนี้หน้าถนนใหญ่เลยครับเขาต้องการโซนร้านค้าแล้วก็ต้องการโซนเมือง ไว้ข้างโรงเรียนหน่อยละกันบ้านใครอยู่ข้างโรงเรียนก็โชคดีไปนะ <laughs> ถือว่าเป็นแบบเป็นบุญสุดๆเลยไฟฟ้าไม่พอเหรอไฟฟ้าไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นนะ40หรือว่าสายไฟมันต้องเยอะกว่านี้เกี่ยวไหมถ้าเพิ่มโรงงานเหรอต้องเพิ่มโรงงานไฟฟ้าหรือเปล่า อ่ะ เพิ่มไปเลยประชากรอยากจะอยู่กันใช่ไหมคือเขาต้องการประชากรเยอะนะครับตอนนี้กับร้านค้า เราก็เพิ่มให้เขาไป โอ้ ตรงนี้เลยเขตถนนมาอาจจะได้ทุบตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ปึ๊บโอเคครับ สร้างโซนโรงงานเพิ่มเข้ามา ปึ๊บปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ตรงนี้ด้วยโอเคเฮ้ยเมืองเราเริ่มสวยขึ้นเยอะเลย นะครับ เริ่มดูดีมีสตอมรอไปเรื่อยๆครับเกมนี้ไม่มีอะไรนอกจากเขาว่ารอการพัฒนาของหมู่บ้านเรา เฮ้ยอย่าเรียกว่าหมู่บ้านนะมันเริ่มใหญ่แล้วเรียกว่า เมืองเล็กๆ <laughs> อันนี้คือเป็นร้านค้าตามริมถนนใหญ่นะฮะ ก็จะเหมือนประเทศไทยที่แบบว่าเวลามีถนนใหญ่ๆก็จะมีร้านค้าต่างๆข้างๆนะฮะข้อเสียคือจะมีรถมาจอดข้างทาง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ไงเจอแล้วหนึ่ง <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้อมูลของเมืองนี้กันดู มีเด็กอยู่270คนนะครับวัยรุ่น243วัยหนุ่มสาว124วัยผู้ใหญ่821สูงอายุ50นะครับ อยู่ที่บ้านอยู่407คนทำงานนอกบ้านมี800กว่าคนโอ้คนทำงานเยอะอยู่นะมีการศึกษาอยู่ 12% เท่านั้นเองนะในเมืองเราภาษีของโรงงานอาจจะแพงนิดนึง 12% นะครับคือโรงงานน่าจะมีรายได้เยอะแล้วก็เลยปรับภาษีขึ้นเยอะรองลงมาคือร้านค้านะครับแต่คนไม่บ่นนะคือถ้าเราปรับภาษีเยอะเกินจะมีการบ่นนะถ้าเกิดว่าคนในเมืองไม่พอใจแต่ถ้าคนเขาพอใจเขาก็จะไม่บ่นเนี่ยคือตอนนี้คือไม่มีใครบ่นเลยครับก็ลองบ่นดินี่ก็ลองบ่นดิผมจะเฮ้ยจะเอาออกเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยสร้างนี้ได้ครับอันนี้คืออะไรอ่ะ ร้านขายอาหารกลางแจ้งอุ้ยนี่น่าสร้างมากเลยว่ะเป็นเหมือนตลาดนัดนะฮะ ไฟฟ้าไม่พอว่ะโอ้นี่ไงอัพเวลแล้วเป็น tiny town ไฟฟ้าไม่พอก็ต้อง ทำโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาแล้วกันได้ใช่ไหม น่าจะได้แหละโอเค ขอลองดูซินี่ไงผลิตได้80ใช้42เอาเผื่อลูกบวชไปเลย เราสามารถสร้างสวนสาธารณะได้นะครับ มีสวนพฤกษาด้วยเอาไว้แบบว่าศึกษาพฤกษาศาสตร์ทำดีไหมอะ เพื่อคนในเมืองเนาะทำดีป่ะ 5,000 เองโอเคเพื่อคนในเมืองผมรักคนในเมืองครับผมรักเมืองไทยเอ้ยมันไม่เกี่ยวผมรัก sunflower เอาไป แล้วตอนนี้คนเขาก็มีความสุขกันนะฮะเพราะมีสวนสาธารณะเพิ่มเข้ามาในเมือง ยูหูแต่การจัดระเบียบเมืองนี่คือแบบว่าดูดีอยู่นะทุกคนเนาะ ดูดีสุดๆครับ มีน้ำเริ่มไม่พอว่ะแสดงว่าเราต้องเพิ่มแทงน้ำเข้ามาแล้วครับ แทงน้ำก็วางไว้ตรงเสียงมันดังอะ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงโรงงานไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะมีสารปนเปื้อนนะครับ มีตอนนึงผมทำคนป่วยอะเพราะว่าไม่รู้ไงเอาแทงน้ำไปไว้ใน โรงงานนี่คือคนป่วยเต็มเมืองเลยอะ <laughs> เอาเป็นว่าการสร้างเมืองก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรามาสร้างกันใน part ต่อไปแล้วกันถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนใครอยากดูเกมนี้เร็วๆคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำ35 บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับไปแล้วทุกคนเมือง Sunflower จะเป็นไงในอนาคตก็ต้องมารอดูกัน